นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชฌามิ เพ็งเพ็งพาพา หาหา รือรือ
สัมปจิตฉามินาสังสิโม
พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา
Sampacicchāmi nāsaṃsimo.
Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา
Sampacicchāmi nāsaṃsimo.
Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati. Buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi. เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา